โอเคคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยเรากลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Steal a Brainrot ซึ่งผมเนี่ยมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยนะตอนนี้เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามา และวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเป็นการอัปเดตที่เรียกได้ว่าอัปเดตระหว่างศึกแห่งศักดิ์ศรีของ สอง เกมเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเกม Steal a Brainrot หรือว่า Grow a Garden เขาก็อัปเดตในวันเดียวกันและเวลาเดียวกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าผมเนี่ยจะต้องเข้ามาในเกมนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยชอบเล่นเกมนี้เอาง่ายๆและประเด็นสำคัญเนี่ยคุณผู้ชมผมเนี่ยต้องการที่จะได้กล่องแอดมิน Lucky Block ที่แอดมินเนี่ยเขาสัญญาว่าจะให้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามารอกันเลย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมกลับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม ซึ่งผมคิดว่าผมจำเป็นที่จะต้องมาแย่งซื้อกันกับคนอื่นนะ แต่ว่าคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยฮะไม่มีเลยอ๋อนี่นี่อยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมเขาขโมยกันแล้วเขาไล่ขโมยกันแล้วเหรอเฮ้ยไอ้น้องหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เนี่ยโดนเปล่าไม่โดนเออปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปนะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าอีเวนต์แรกเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ของเอ่อเป็นรูปดาวเสาร์นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมท้องฟ้าสวยมากเลยเป็นแบบว่ากาแล็กซี่แล้วเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือว่ามันติดสถานะกาแล็กซี่หรอโอ้ยสวยอะคุณผู้ชมเป็นสีม่วงแบบนี้และเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมทางนี้เนี่ยผมได้พิมพ์ถามในเซิร์ฟเวอร์นี้ไปนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออมันก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เป็นและผมเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะออกไปจากเซิร์ฟเวอร์นี้ในตอนนี้เพราะว่าผมกลัวจะเข้าไม่ได้ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมกลับเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวได้แล้วผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงนึงอะมาเดี๋ยวผมขออัปเดตหน่อยเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมาได้ตัว secret มา สอง ตัวฝั่งนี้ แล้วก็ได้กล่องระดับเอ่อ diamond นะเป็น lucky block ระดับ god diamond เออพูดย้ำทำไม แล้วก็ฝั่งนี้คุณผู้ชมมันจะมีตัวใหม่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเอ่อตัวใหม่ตัวหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยแล้วก็เป็นในตัวไก่เทอร์โบสามพันเออก็ไม่มีอะไรเคยเห็นไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันก็คือเฮ้ยนี่ใครเนี่ยทำไมมันแต่งตัวเหมือนเราเลย เฮ้ยแปลกมากคุณผู้ชมทำไมเด็กคนนี้มันแต่งตัวเหมือนเราอะเฮ้ยมีใครเป็นแบบนี้มั่งอะมีใครเจอเด็กคนนี้มั่งเนี่ยคุณผู้ชมดูดิมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยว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 ผมเห็นตัวอะไรเนี่ยฮะตัวอะไรเป็นดินสอเหรอเฮ้ยเป็นดินสอตัวใหม่ระดับ god ผ่านมาได้ไงวะวิ่งจากนู่นมานี่ผมเนี่ยมัวแต่ไปสังเกตไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวที่หลับอยู่เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวที่หลับอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่มันเป็นตัวผมเลยพี่ฉลามไอ้ตัวนี้มันพี่ฉลามนี่วะเอ้าหายไปไหนแล้วเฮ้ยหายไปแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยมันแปลกมากเลยนะใครเป็นแบบผมบ้างลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันแต่เมื่อกี้เนี่ยเราได้ตัวนี้มานะเป็นตัวดินสอชื่อว่าอะไรเนี่ยพักคามาทาฮาเมต <laughs> ไม่รู้นะไม่ต้องไปพยายามอ่านชื่อมันหรอกไอตัวใหม่ๆเนี่ยอ่านยากมากเลยทำเงินเท่าไหร่หนึ่งแสนกับอีก เจ็ดจุดห้าพันอ่าโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ เอาเฮ้ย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 แต่เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น you fall asleep เอ้าคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้วตอนนี้มีการเขาเรียกว่าจะเรียกว่าบูลลี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันเขาเรียกว่าเป็นการเอ่อเป็นการบลัฟอ่ะคุณผู้ชมบลัฟกันนะว่าใครเนี่ยเจ๋งกว่ากันซึ่ง cutscene นี้เนี่ยเห็นไหมแซมมี่เหยียบไปเลยเหยียบดังแปะแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกฮะแซมมี่จะเอาอะไรอีกอ่าแซมมี่เดินกลับเข้าไปยังไงยังไงแซมมี่ฮะเฮ้ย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 ฐานบินได้ฐานบินได้ ขึ้นไปแล้วโหเอ้าคุณผู้ชมโผล่มาอีกทีก็เจอเข้ากับไอ้ตัวนี้เลยมันเป็นเครื่องกระสวยอวกาศกระสวยอวกาศเหลือเท่าไหร่เหลืออีกสิบกว่าวินาทีคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยเขาบอกว่าอะไร get in the rocket ship อันนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมเข้ามานั่งในไอ้เครื่องกระสวยอวกาศนี้แล้วเหลือกี่วิสองวิหนึ่งวิอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลัง take off take off ออกไปแล้วนู่นพุ่งขึ้นไปแล้ว ผมไปคนเดียวเลยเหรอเฮ้ยตอนนี้ผมอยู่คนเดียวเอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันอะไรเนี่ย Milky Way หรือว่าอะไรกาแล็กซี่ทางกาแล็กซี่เหรอตอนนี้ผมกลายเป็นผู้ท่องอวกาศแล้วเหรอเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นทำไมมันไกลขนาดนี้ อ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมผมมาโผล่ตรงนี้แล้วอ่ะที่ไหนเนี่ยนี่มันที่ไหนเอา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 แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินโกรธคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยแอดมินโกรธหรือเปล่าแต่เดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรเนี่ยอ่ะกิจกรรมอะไรไม่รู้คุณผู้ชมแต่ว่าแอดมินเนี่ยดูเหมือนว่าจะโกรธจริงนะตอนนี้โกรธมากเลย อ้าวเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะเราผิดอะไรเนี่ยฮะมาเอาสายฟ้ามาฟาดใส่เราเฉยเลยเราผิดอะไรเราผิดอะไรบอกเรามาสิแอดมินตัวแดงใช่นะเออทาสีอะไรมาเปล่าเอ้ยแต่เดี๋ยวนะตอนนี้กล่องของเราเปิดได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดดีไหมอ่ะเปิดสักกล่องหนึ่งก่อนคุณผู้ชมคือมันมีกล่องเดียวเปิดไปเลยได้ตัวอะไรรถไถเปล่ารถไถเหอะรถไถโอ้โหได้เสือไอเสือมะนาวอีกแล้วเฮ้ยเซ็งว่ะโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ Galactic เราก็ลืมเลยคุณผู้ชมลืมมาหมุน spin ตรงนี้นะเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยไบซอนเต้กิปปิเตอร์สมองเน่าตัวใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาหมุนเลยโอ้ได้ หนึ่งจุดสอง ล้านเฮ้ยวันนี้นี่ไม่ได้อะไรแบบเจ๋งๆเลยนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมีมาอีกแล้วอะไรเนี่ยอ้าคุณผู้ชมตรงนี้นี่ตรงนี้นี่คุณผู้ชมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยเฮ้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 ยจะเอาตัวไหนไอตัวนี้เป็น secret ไอตัวนี้ก็เป็น secret เฮ้ยเราจะเอาตัวไหนโอ้โหไอตัวนี้ทำเงินล้านสองเฮ้ยเอาเอาไปให้หมดเลยเอาเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ไปก่อนอ่ะนี่คุณผู้ชมโอ้โหวัวดาวเสาร์เอาเอาเอาแต่เดี๋ยวนะตอนนี้มันมีหน้าจอมืดคุณผู้ชมหน้าจอมืดอืมหน้าจอมืดไม่รู้อ่ะผมเอาก่อนแล้วเอาก่อนแล้วเอาเฮ้ยแล้วเดี๋ยวทำไมเราเข้าฐานเราไม่ได้นะอ๋อมันต้องเข้าด้านหน้าโถ่เอ้ยสมองสมองไปหมดแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวนะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกคุณผู้ชมยังเหลือยังเหลืออืตอนนี้ดูเหมือนว่าอีเวนต์บราซิลเนี่ยเขาจะปิดบังนะปิดบังไม่ให้เราเข้าไปได้ง่ายๆแต่ว่าเราจะเข้าไปไงอ่ะตอนนี้เป็นตัวที่สอง secret แล้วมีอีกเป้าฮะมีอีกเป้ามีอีกนะเออเอาตัวดินสอมาดินสอเอาดินสอมาอ่ะโอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยผมเอาดินสอมาแล้วนี่ได้มาแล้วสามตัวแล้วมันยังเหลืออีกสองตัวนี่เมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำเงินได้เยอะมากเลยนะแต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้แล้วไงเนี่ยมันโดนปิดบังเอ้าเอ้าไม่โดนนี่หว่าคุณผู้ชมไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดินทะลุได้เอาตัวนี้ก่อนบัลเล่บัลเล่บัลเล่ตัวนี้ติดสถานะกาเล็กซี่เราไปแล้วจ้าเดินทะลุไปเลยซึ่งเราต้องรีบนะคุณผู้ชมเพราะว่าอีเวนต์มันใกล้จะหมดแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนร้านขายของอะไรสักอย่างอะเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนแล้วเดินทะลุเข้าไปเลยตัวสุดท้ายแล้วมันมีอีกป่ะเฮ้ยมันมีอีกนี่หว่ามีอีกตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยรีบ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 สี่วิสามวิสองวิหนึ่งวิโอ้โหคุณผู้ชมหมดแล้ว เนี่ยคุณผู้ชมหมดและทั้งสองอีเวนต์เลยเมื่อกี้เนี่ยเอาไม่ได้มันเหลือแค่ตัวสุดท้ายเอาไม่ทันนะสรุปเมื่อกี้เนี่ยได้มาห้าตัวตรงนี้มันเป็นระดับ secret เป็นวัวไบซอนเต้กิปปิเตอร์แล้วก็ไอตัวนี้เป็นแมงมุมแล้วก็ดินสอแล้วก็เออเขาเรียกว่าบัลเลริโนโลลิโลแล้วก็ดินสอห้าตัวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนะมันจะมีอีกหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเหมือนว่าแอดมินเขาพูดอะไรบางอย่างอ่านไม่ทัน และนี่คุณผู้ชมสิ่งที่ผมรอคอยก็ได้มาแล้วมันคือแอดมิน Lucky Block นะ เฮ้ยแอดมิน lucky box เอ้ยแล้วมันจะติดสถานะอะไรเปล่าเนี่ยขอติดสถานะสักหนึ่งอันได้ไหมแอดมิน lucky box เนี่ยคุณผู้ชมมันจะไปแล้วมันเหลือแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าผมซื้อก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพลาดโอกาส <laughs> ตอนนี้เรียบร้อยแล้วแอดมิน lucky box ที่ผมเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะมาหาให้ได้ในวันนี้ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกเปล่าฮะมีอีกไหมคือตอนนี้เนี่ยผมก็เซ็งมากเลยที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยมันไม่ยอมคูณคุณผู้ชมเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ Fuse Machine Luck has been active เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยไอ้เครื่อง Fuse Machine เนี่ยมันมีการเพิ่มโชคลาภหรอเรามาลองดูซิว่าไอ้เครื่องจักรนี้เนี่ยมันจะให้ตัวอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่ากดดูซิอือหือทำไมมันน้อยจังอะมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์นี่ขนาดใส่แซมมี่ไปนะ Lost Hotspot ได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Lost Combination สิบห้าเปอร์เซ็นต์เออไม่เอาดีกว่าไม่ใส่ดีกว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนค่อยใส่วันอื่นและนี่คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยโชคลาภของเซิร์ฟเวอร์ของผมตอนนี้มันเป็นคูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะเป็นสีม่วงเลยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะรุนแรงและก็โชคดีกว่าสีทองอย่างแน่นอน อ่ะแล้วก็โผล่มาแล้วคุณผู้ชมดูเหมือนว่าโชคลาภสีม่วงเนี่ยตอนนี้จะทำงานแล้วนะแล้วก็ติดสถานะ bubblegum ด้วย <laughs> เป็นตัวใหม่นะลอสบอมบาบินิโตสแต่เดี๋ยวนะผมขอรอหน่อยขอให้มันติดสถานะอีกหนึ่งได้ไหมฮะเพราะว่าเออมันอีกสักอีกแป๊บเดียวอะอยู่ได้อีกแป๊บนึงแต่ว่าจะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่าฮะซื้อเลยแล้วกันตอนนี้แหละซื้อมาก่อนเลยซึ่งไอตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนกที่ขี่เครื่องบินนะเออก็น่ารักดีอ่ะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแซมมี่แซมมี่มาจากไหนเนี่ยฮะ secret โผล่มาตอนที่เราแบบไม่รู้ตัวโผล่มาในความมืดแล้วมันมีอีกเปล่าเฮ้ยมีอีกป่ะเฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่ไหมอือหือคุณผู้ชมนั่นมันรถถังนี่รถถังระดับ God โอ้โห แต่เดี๋ยวขอลุ้นหน่อยขอลุ้นให้มันติดสถานะเพิ่มติดซิติดซิคือตอนนี้ผมต้องหันซ้ายแลขวาเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวไงกลัวเผื่อว่าแบบจะมีตัวที่แบบว่าจริงๆออกมาแล้วผมไม่เห็นเพราะว่าผมเนี่ยประจำเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ซื้อมาก่อนซื้อรถถังมาหนึ่งคันนะ แต่เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอุ้ยอุ้ย secret secret อีกหนึ่งตัวดูดูดูชื่อเขาชื่อว่าดูดูดู secret นะเนี่ยซื้อมาเลยจ้านี่แน่จัดไปเลยเฮ้เฮ้เฮ้ตอนนี้เป็น secret อีกหนึ่งตัวแล้วมาดูซิตอนนี้ฐานของเราเต็มยังวะเนี่ยเกือบแล้วคุณผู้ชมเกือบเต็มแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลืออีกสัก สามถึงสี่ ช่องนะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขายตัวนี้ไปก่อนไอตัวนี้ระดับ legendary เฮ้ยแต่เดี๋ยวตอนนี้เป็นสีรุ้งแล้วคุณผู้ชมโชคลาภสีรุ้งอ่ะและนี่ก็มาแล้วมันเป็นระดับเขาเรียกว่าระดับ God เป็นฉลามที่เราเนี่ยเคยได้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเอามาก่อนแล้วกันคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนถ้าเกิดว่าช่องเราไม่พอเราค่อยไปขายทิ้งอ่าและนี่คุณผู้ชมน้องแมวมาแล้วเฮ้ยอันนี้ทำไมเป็นน้องแมวแบบว่าดีไซน์เดิมหรอเนี่ยคุณผู้ชมดูสิมันไม่ใช่น้องแมวที่แบบว่าเราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้อ่ะแต่ว่าก็ซื้อหน่อยแล้วกันนะจัดไปเลยหนึ่งตัวโอ้โหแต่เดี๋ยวนะตอนนี้คือแบบว่าพิโรธคุณผู้ชมฟ้าพิโรธ
Woohoo!
อ้าวมาแต้วมาแต้วมาหนึ่งมาแต้วมาหนึ่งจัดเลยจ้ามาแต้วแต่เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าช่องเก็บของของผมเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกตัวเข้ามาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้มาก่อนคุณผู้ชม Lucky Box Admin ซึ่งไอตัวนี้คือตัวใหม่ที่ผมเอาเข้ามานะ แต่ว่าตอนนี้ต้องมาสนใจ Lucky Box Admin อันนี้ก่อน <laughs> เป็นกล่องที่สองของวันนี้เลยอ่ะซื้อมาเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามันใกล้จะไปแล้วแล้วมันก็ไม่ติดสถานะอะไรด้วย ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ซื้อมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มาแล้วคุณผู้ชมแอดมินเข้ามาแล้วเขาโกรธเขาโกรธอะไรบอกหน่อยสิแอดมินนายโกรธอะไร อือหือแล้วแบบว่าตอนนี้มาแบบเน้นๆเลย กิจกรรมมาแบบเน้นมาก คือตอนนี้ผมจะต้องแบบว่ามองอ่ะคุณผู้ชมคอยมองไว้ ซึ่งตอนนี้มันมีมาแล้วนะหนึ่งตัวระดับ God เลย มันเป็นสมองเน่าระดับ God ทำเงินเท่าไหร่เนี่ยสามจุดห้าล้านแล้วคุณผู้ชม อันนี้ระดับ God นะไม่ใช่ระดับ secret ทำเงิน สามจุดห้า ล้านโอ้โหแล้วมันติดสามสถานะแล้วคุณผู้ชม สี่จุดสี่ ล้านเข้าไปแล้ว แต่มันจะไปแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแหละเราต้องซื้อมาก่อนเท่าไหร่เนี่ยเออสี่จุดสี่ ล้าน ตอนนี้จบไปที่ สี่จุดสี่ ล้านนะแล้วก็เออมีอีกตัวหรือเปล่าเราจะต้องมารอดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคุณผู้ชมเจอเจอมันเป็นนกนกระดับ God สองจุดเก้า ล้านตัวนี้ สองจุดเก้า ล้านโอ้โหแต่โดนนะเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นะกระเด็นแล้วก็ซื้ออ่ะซื้อได้อยู่คุณผู้ชมยังซื้อได้อยู่นะอ่าแสดงว่าช่องตอนนี้ยังไม่เต็มแต่ว่าโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยฮะ และตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าฐานของผมเนี่ยจะเต็มไปแล้วนะไม่สามารถที่จะเก็บตัวอะไรเพิ่มได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมาขายตัวอะไรทิ้งไปไอ้นี่ละกันไอ้เสือตัวเนี้ยเสือมะนาวเนี่ยขายทิ้งไปเลยหนึ่งตัวแล้วก็ตัวอะไรอีกที่จะขายเฮ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะขายโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมมันมาอีกหนึ่งกล่องนะแอดมิน lucky box เนี่ยเฮ้ยดีนะเรามองทันเกือบไปแล้วคุณผู้ชมเกือบไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมซื้อมาคือเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ขายตัวนั้นไปเนี่ยไอตัวเสือมะนาวเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมซื้อไม่ทันแน่เฮ้ยเกือบไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาขายต่อซะหน่อยนะอันนี้คุณผู้ชมผมขายฉลามแล้วอ่าขายฉลามไปหนึ่งตัวฉลามชมพูแล้วก็ตัวอะไรอีกน่าขายฮะเออเดี๋ยวไปดูด้านบนเซด้านบนด้านบนมีตัวอะไรน่าขายชั้นสามก็ไม่มีนะหูแต่ตัวนี้สี่ล้านเลยนะนกติดสถานะกาแล็กซี่ทำไมมันแพงซะขนาดนี้แต่ตอนนี้เขามี Galaxy Spin มาให้ฟรีสามครั้งเดี๋ยวเรามากดหุ้ยสี่นี่ไม่ใช่สาม สี่เลยเหรอครั้งแรกได้สามแสนครั้งสองได้ล้านสองครั้งสามล่ะครั้งสามได้สามแสนเฮ้ยสามครั้งแล้วนะครั้งสี่ครั้งสี่ได้สามแสนโอ้โถเอ้ยครั้งห้าครั้งห้าครั้งห้ากดไม่ได้โอเคเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้มืดอีกแล้วแล้วเราพลาดตัวอะไรไปบ้างเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมโผล่มาก็เจอช้างเลยซึ่งช้างเนี่ยผมจะปล่อยไปแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราประสบปัญหาเกี่ยวกับการที่ช่องเก็บไม่พอและตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผมจะขายไปด้วยนะเนี่ยอ่ะขายไปเลยแบบนี้คุณผู้ชมเพื่อเอาช่องตรงนี้มาเก็บตัวใหม่อ่าแต่ว่าตอนนี้ฐานของแอดมินเขากลับมาแล้วซึ่งผมขึ้นมาดูด้านบนเฮ้ยมีตัวระดับ God เท่านั้นเหรอโอเคเดี๋ยวผมเอาไปให้หมดเลยเดี๋ยวเอาไปใส่ในเครื่องจักร machine ดีกว่าอ่ะแต่ว่าตอนนี้เต็มแล้วคุณผู้ชมฐานผมเต็มแล้วขโมยต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยไปให้อีกตัวหนึ่งมาขโมยดีกว่าแต่มันจะทันหรือเปล่าวะนะ ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะเอ้าโอ้โหคุณผู้ชมผมกำลังดึงเลยแอดมินมันก็โผล่เข้ามาแกเมื่อกี้เนี่ยผมกำลังดึงตัวในฐานแอดมินเลยแล้วแอดมินก็โผล่มาอะไรเนี่ยมาจัดคอนเสิร์ตอะไรอีกอืมเนี่ยเห็นไหมเขากำลังดึงเลยไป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 เก็บซะโอเคสรุปแล้วเมื่อกี้ฐานแอดมินเนี่ยเราได้มาแค่สามตัวนะเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดไงมันโผล่มาแค่หนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นแล้วก็หายไปแล้วด้วยอ่ะมาเดี๋ยวเราเอาตัวอะไรมาใส่เครื่องจักรดีอ่ะเอาตัวบัลเล่เนี่ยมาแล้วกันได้มาเยอะคือยังไงซะมันก็ต้องเอามาใส่เครื่องจักรไอ้พวกบัลเล่พวกนี้เนี่ยมันทำเงินได้แค่สามแสนไงมีโอกาสได้โอ้โห มีโอกาสได้ secret สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอไปไปเดี๋ยวเราไปใส่ให้หมดเลยคือวันนี้เนี่ยตัวเอกมันก็คือกล่องแอดมิน lucky block โหยแต่ตัวนี้ล้านสองจำใจใส่ไม่ลงเลยคุณผู้ชมเอาดินสอไปใส่ดีกว่านะใส่ไปก่อนดินสอแล้วมาดูซิว่าเหลือเท่าไหร่โอ้ยเป็นสี่สิบเอ็ดเลยเหรอเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะโอกาสได้ secret เนี่ยแล้วก็ใส่ดินสอตัวนี้เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอวางลงไปก่อนคุณผู้ชมไอตัวนี้ติดสถานะนอนหลับทำเงินได้หนึ่งแสนแต่ไอตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ติดสถานะอะไรเลยนะเนี่ยเห็นไหมทำเงินได้สองแสนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ติดสถานะนอนหลับเนี่ยมันจะลดเงินโอ้โหคุณผู้ชมมีอย่างนี้ด้วยคือปกติแล้วจะบวกเงินนะติดสถานะเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยลบเงินอ่ะแต่ว่าเอามาใส่ดูซินี่ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์กดฟิลไปเลยแบบนี้แล้วก็รอเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่ง โอเคคุณผู้ชมในที่สุดตอนนี้เนี่ยมันก็จบสิ้นสักทีตอนนี้เนี่ยแอดมินเขาก็น่าจะไปแล้วแหละเพราะว่าด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมอีเวนต์มันใกล้จะหมดลงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะมาเปิดกล่อง lucky box ของผมเริ่มจากอันไหนดีอันนี้มันติดสถานะ bubblegum ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มอันบนก่อนดีกว่าคือผมเนี่ยมีอยู่สามกล่องใช่ไหมนี่คุณผู้ชมกล่องแรกเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนี้ก่อนนะเปิดไปเลยเดี๋ยวนี้ได้ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยฮะขอตัวเจ๋งๆหน่อยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร mythic เป็นระดับ mythic พระเจ้าเนี่ยคุณผู้ชมมันทำเงินได้แค่หมื่นสามเองเหรอ เฮ้ยอ่ะมาคุณผู้ชมอันนี้เราเป็นกล่องที่สองนะเปิดไปดูซิได้ตัวอะไรเปิดมาเฮ้ยเฮ้ยขอเจ๋งๆหน่อยขอเจ๋งๆหน่อยเจ๋งๆหน่อยเจ๋งๆเจ๋ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วกล่องสุดท้ายแล้วผู้ชมกล่องสุดท้ายแล้วอืมมามาเปิดกันเลยกล่องสุดท้ายได้ตัวอะไรเอ่ยฮือตัวอะไรขอซูมไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆหุย หุย มันเป็นระดับ secret เป็นตัวอะไรเนี่ย Black Hole Goat เป็นแพะ Black Hole คุณผู้ชมแพะหลุมดำโอ้โหทำเงินเท่าไหร่ หนึ่งจุดหก ล้านแต่มันสวยมากเลยนะคุณผู้ชมดูสิ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าวัวไบซันนะมันเป็นดาวอะไรเนี่ยดาวอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรคุณผู้ชมแล้วก็มีแซมมี่หนึ่งตัวจากนั้นเนี่ยก็มีบาเลริโนตัวนี้ติดสถานะกาแล็กซี่ทำเงินล้านสองส่วนด้านบนมีตัวอะไรเอ่อเออมันก็มีนั่นแหละคุณผู้ชมตัวนู่นตัวนี้ตัวนั่นน่ะแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นตัวที่ขโมยเข้ามาสองตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ได้มาแบบฟลุกๆนะสี่ล้านเลยนะทำเงินเนี่ยไม่ธรรมดานะโอเคคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนละกันนะเพราะว่าผมเนี่ยตะลุยมาประมาณสองชั่วโมงแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะไปแล้วบ๊ายบาย